สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชีวิตติดดิน in Germany จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทางภาคเหนือของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ในแคว้นนอร์มังดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมความสวยงามของโบราณสถานอันเก่าแก่ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะในปารีสเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ที่นอร์มังดีแห่งนี้มีสถานที่ที่สำคัญมากมายค่ะ ไปชมความงามของหมู่บ้านบนเกาะที่สวยงามราวกับเทพนิยายนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะเราจะพาไปรำลึกเหตุการณ์ในสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วก็สุสานของทหารกล้าค่ะ รวมถึงหมู่บ้านที่เป็นท่าเรือที่สวยๆของประเทศฝรั่งเศสด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เมืองรวงนะคะเพื่อนๆ เมืองนี้นะคะเป็นเมืองหลวงของทางเหนือของนอร์มันดีค่ะ ซึ่งมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ ก็คือวิหารแห่งรวงค่ะ แล้วก็สันนิษฐานว่าบริเวณนี้นะคะ เคยเป็นที่ตั้งของโบสถ์ตั้งแต่ศตวรรษที่สี่ค่ะ ในเมืองรวงแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ จะมีประวัติศาสตร์และก็สถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์หลายแห่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมืองรวงนะคะ ถูกจัดให้เป็นเมืองพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเพลิดเพลินกับศิลปะแล้วก็สถาปัตยกรรมของฝรั่งเศสนะคะ นอกจากนี้นะคะ เมืองนี้ยังเป็นเมืองที่โจนออฟอาร์คผู้มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการกอบกู้เมืองฝรั่งเศสนะคะ ถูกเผาที่เมืองแห่งนี้ด้วยค่ะ คราวนี้เรามาชมมหาวิหารแห่งรวงกันนะคะ มหาวิหารแห่งนี้ค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นมหาวิหารที่สูงที่สุดในฝรั่งเศสนะคะ และก็เคยครองอันดับสิ่งปลูกสร้างที่สูงที่สุดในช่วงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ค่ะ ทำให้มหาวิหารแห่งรวงแห่งนี้นะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์แห่งฝรั่งเศสนะคะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ค่ะ ที่วิหารรวงแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ นอกจากจะมีประวัติศาสตร์มากมายแล้วนะคะ ยังเป็นที่ฝังพระศพและชิ้นส่วนของกษัตริย์ และบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสด้วยค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เคยโดนระเบิดเสียหายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ แต่ระเบิดไม่ได้โดนบริเวณที่สำคัญสำคัญนะคะ ก็ทำให้มหาวิหารแห่งนี้ได้รับการซ่อมแซมให้กลับสู่สภาพดังเดิมค่ะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับนอตเทอร์ดัมที่กรุงปารีสค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เราออกมาข้างนอกของนอตเทอร์ดัมมหาวิหารแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มาเจอประตูเมืองค่ะ ที่มีสัญลักษณ์ของนาฬิกานะคะ ที่นี่จะเป็นแลนด์มาร์คของเมืองรวงแห่งนี้เลยค่ะ ใครๆก็ต้องมาชมนะคะ และเป็นที่กล่าวกันว่าตั้งแต่สร้างมานะคะ นาฬิกาเรือนนี้ยังไม่เคยหยุดเดินเลยค่ะ ถนนหนทางแล้วก็ตึกรามบ้านช่องนะคะ มีความคลาสสิกสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อาคารบ้านเรือนแล้วก็ตึกรามบ้านช่องต่างๆนะคะเพื่อนๆจะสร้างแบบสถาปัตยกรรมแบบกอธิกนะคะ ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็เป็นต้นแบบที่มาจากฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ การเที่ยวชมเมืองในครั้งนี้นะคะเพื่อนๆ เราแค่หาที่จอดรถนะคะที่อาคารจอดรถ แล้วก็สามารถเดินได้ทั่วเมืองเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ขนส่งสาธารณะแต่อย่างใดเลยนะคะเพื่อนๆ สามารถไปชมสถานที่ต่างๆได้ทั่วทั้งเมืองเลยค่ะ และนี่ก็เป็นโบสถ์อีกหนึ่งแห่งนะคะที่เราเข้าไปชมค่ะ เห็นความสวยงามของบ้านเมืองไหมคะเพื่อนๆ ดูแล้วน่าหลงใหลมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครขี้เกียจเดินนะคะ หรือเดินไม่ไหวนะคะ ก็มีรถไฟนั่งชมเมืองให้บริการด้วยค่ะ ก็เสียค่าบริการไปนะคะ โบสถ์วิหารในเมืองรวงนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะมหาวิหารรวงเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ มีโบสถ์หลายแห่งเลยค่ะให้เลือกชมค่ะ คราวนี้เราออกนอกเมืองมากันที่หาดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์โลกกันบ้างนะคะ หาดนี้มีชื่อว่าโอบาฮาค่ะ เช้าตรู่ของวันที่ หก มิถุนายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เป็นวันที่กองทหารฝ่ายสัมพันธมิตรเรียกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีนะคะ ที่หาดแห่งนี้ค่ะ ซึ่งเป็นการต่อต้านทหารนาซีและเยอรมันนะคะ เรียกกันว่าวันดีเดย์ค่ะ การยกพลขึ้นบกครั้งนั้นนะคะ ชื่อว่า Operation Overlord ค่ะ คราวนี้เราจะมาชมพิพิธภัณฑ์ที่รำลึกทหารกล้าเหล่านั้น แล้วก็เหตุการณ์ในวันนั้นนะคะเพื่อนๆ เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ เริ่มต้นจากการที่ฝ่ายสัมพันธมิตรนะคะ ยกพลขึ้นบกที่นี่นะคะ แล้วก็ต่อต้านกองทัพนาซี คราวนั้นนะคะ มีเครื่องบินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลำ แล้วก็มีเรือสะเทินน้ำสะเทินบก ห้าพัน ลำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีทหาร หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะคะ ที่ประจำการอยู่ที่นั่นค่ะปฏิบัติการในครั้งนั้นนะคะ ก็ได้ชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจุดสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองค่ะสงครามไม่เคยมีผู้ชนะและผู้แพ้อย่างแท้จริงนะคะเพื่อนๆ เหตุการณ์ครั้งนั้นมีการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ ทำให้น้ำทะเลแห่งหาดโอมาฮาแห่งนี้นะคะ กลายเป็นสีเลือดค่ะและนี่คือพิพิธภัณฑ์ที่สร้างไว้เพื่อรำลึกเหตุการณ์เหล่านี้นะคะเพื่อนๆ และก็ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆเหล่านี้นะคะ จากเรื่องราวภาพถ่ายแล้วก็สิ่งต่างๆที่นำมาแสดงโชว์ในพิพิธภัณฑ์ค่ะ แต่ทุกวันนี้นะคะที่หาดแห่งนี้นะคะเพื่อนๆก็เงียบสงบค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสุสานของทหารกล้าที่เสียชีวิตในสงครามครั้งนั้นค่ะ ว่ากันว่ามีหลุมศพประมาณนะคะ เก้าพันสามร้อยแปดสิบหก หลุมค่ะ แล้วก็มีผู้เสียหายอีก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนค่ะเพื่อนๆ ในทุกๆวันนี้นะคะ ยังมีญาติของผู้ที่สูญเสียชีวิตนะคะ มาไว้อาลัยนะคะ ที่หน้าหลุมศพของญาติแล้วก็มิตรสหายของตัวเองนะคะเพื่อนๆ เห็นไม้กางเขนเป็นหมื่นๆอันนะคะ ตั้งอยู่เรียงรายนะคะเพื่อนๆ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆค่ะ คราวนี้เราไปที่อื่นกันบ้างนะคะเพื่อนๆ คราวนี้จะพามาชมปราสาทกลางน้ำค่ะ มีชื่อว่ามองแซงมิเชลค่ะ ขับรถหาที่จอดรถแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้เห็นทุ่งหญ้าสวยๆนะคะ แล้วก็มาที่จุดซื้อตั๋วค่ะ ใครจะขึ้นรถม้าไปนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ในที่นี้เราเลือกเดินที่จะเดินไปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรค่ะเพื่อนๆ ทางเดินสะดวกสบายนะคะเพื่อนๆ ก็สักประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรได้นะคะเพื่อนๆ ก็ เดินได้อย่างสบายๆค่ะ มงเซงมิเชลนะคะ คือวิหารที่ตั้งอยู่บนเกาะโดดเดี่ยว กลางทะเลชายฝั่งตะวันตกของนอร์มังดีนะคะเพื่อนๆ และก็ได้รับการประกาศจากยูเนสโกนะคะ ให้เป็นแหล่งมรดกโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ในแต่ละปีนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนมากกว่า สาม ล้านคนนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับ อันดับที่สามของประเทศฝรั่งเศสนะคะ รองจากหอไอเฟลและพระราชวังแวร์ซายค่ะ ถ้าเป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่สามารถเดินเท้าเปล่าข้ามไปที่เกาะได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะต้องนั่งรถข้ามไปค่ะ แต่ว่าภูมิทัศน์ช่วงนั้นนะคะ จะเป็นช่วงที่สวยงามมากๆค่ะ ถ้าเวลาน้ำขึ้นแล้วก็เห็นแค่เกาะแล้วก็ปราสาทนะคะเพื่อนๆ เป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนประวัติการก่อสร้างนั้นนะคะ เพื่อนๆก็เป็นประวัติที่ยาวนานแล้วก็เรื่องยาวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าช่วงหลังๆนะคะ ก็จะมีการจำพรรษาของบิชอปนะคะ หรือว่านักบวชนะคะ ต่อมาหลังๆก็ไม่มีพระจำพรรษา ก็จะเปลี่ยนเป็นคุกนะคะ ไว้ขังนักโทษทางการเมืองนะคะเพื่อนๆ และต่อมาได้มีการยกเลิกการเป็นเรือนจำนะคะ ก็เปลี่ยนสถานะมาเป็น สิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ ก็ซื้อตั๋วเข้าไปชมนะคะ ข้างในวิหารนะคะ ก็จะมีร้านค้า มีร้านอาหารมากมายให้เลือกชมนะคะ เลือกซื้อนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจะไม่มีลิฟต์นะคะ มีแต่บันไดเดินขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเดินขึ้นได้สบายๆค่ะเพื่อนๆ ชมวิวทิวทัศน์ด้านนอกไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ร้านค้า ร้านของที่ระลึกมากมายค่ะ มองวิวจากข้างบนวิหารนะคะเพื่อนๆ มองลงมาเราก็จะเห็นทางที่เราเดินขึ้นมานะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยชายหาดค่ะเพื่อนๆ วิหารสวยๆนะคะ สนามหญ้าเขียวๆค่ะ มองแล้วสบายตามากๆค่ะ ขากลับนะคะเพื่อนๆเราได้ใช้บริการรถรับส่งของเอ่อทางวิหารนะคะเพื่อนๆก็เพราะว่าฝนตกเล็กน้อยค่ะ ค่ะต่อจากมองแซงมิเชลนะคะ เราไปต่อกันที่หมู่บ้านชายฝั่งทะเลของฝรั่งเศสอีกเมืองหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองฮอนเฟลือค่ะ อองเฟลือเป็นหมู่บ้านชายฝั่งทะเลของฝรั่งเศสที่มีความสวยงามนะคะเพื่อนๆ มีบ้านเก่าๆ แล้วก็มีเรือสวยๆจอดรอนักท่องเที่ยวอยู่มากมายเลยค่ะ ไปชมภาพกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ ได้รู้จักกับประเทศฝรั่งเศสมากขึ้นหรือยังคะ สำหรับพวกเรานะคะ หนึ่งอาทิตย์ที่อยู่ที่นั่นนะคะ ได้รับความสุขแล้วก็ความรู้มากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆนะคะ แต่เราไม่สามารถนำมาเสนอในคลิปได้ทั้งหมดนะคะ เพราะจะทำให้คลิปยาวมากเกินไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาจนถึงจุดสุดท้ายของคลิปนะคะเพื่อนๆ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ